แว่นแก้ว
พ่อเจ้า พ่อเจ้า อย่าหันพ่อเจ้านะ พ่อเจ้าอย่าหันพ่อเจ้านะ อย่าหันนะ
โอ้ยทำขนาดนี้เขาเห็นหมดแล้วล่ะ
อะไรนะ
เขาเห็นขนาดนี้เห็นหมดแล้วล่ะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่มแปลกหน้า
ทำไมอ่ะ
นี่มึงกล้าไปชิงตัวลูกสาวกูมาไม่รู้จักกูหรือไงวะฮะ
ใช่แล้ว เราพลายบัวนี่แหละเป็นคนไปลักพาตัวแม่แว่นแก้วจากเรือนเลย
โอ้โหมึงไปลักพาตัวจากเรือน
ใช่แล้ว ไปอุ้มถึงห้องเลย
ไปอุ้มถึงห้องด้วย
อายพ่อเจ้า
เป็นไงฮะดูแลลูกอย่างไรก็แทงซ้ำเลย ให้เขาไปฉกตัวลูกสาวถึงในห้องได้ยังไง เฮ้ย
มันเป็นเวรกรรมแหละพ่อเจ้าชู้ลูกก็ต้องโดนงั้นแหละ
อะไรวู้เว่ออะไรเนี่ย
เขาจูเจ้า
ใครเจ้าชู้ไม่ชู้ไม่มีไอ้หนุ่มแปลกหน้ามึงนี่มันชักเหิมเกริมใหญ่
จะไปกับพ่อหรือว่าจะอยู่กับพี่
อยู่กับพี่
อ่า
แม่แก้วบอกว่าจะอยู่กับพี่
กลับไปกับพ่อสิลูก
พ่อเจ้าพี่พ่อเจ้า
พ่อไปปิ๊กไปไหนนะมึงจะส่งมาคืนไหมลูกสาวกูเนี่ยฮะ
ไม่
ไม่ส่งใช่ไหมงั้นเห็นดีกันเอามาคุณเอา เฮ้ย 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 หลวงพี่ ไม่เกี่ยวหลวงพี่